อันนี้บริเวณสถานที่วัดไร่ภูธรรม อำเภอ ภูกระดึง นะครับ จังหวัดเลยของเรานะครับ วัดไร่ภูธรรม นะครับนี่ก็กำลังจะ โรงครัวที่กำลังจะสร้างนะครับ อันนี้โรงครัวปัจจุบันนะครับนะ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้นำพระป่ามา ร่วมสร้างนะครับกับวัดไร่ภูธรรม 30,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ได้นะครับ คนไหนนะครับที่จะ ร่วมสร้างนะครับบุญกับวัดไร่ภูธรรม ของเราอยู่จังหวัดเลยนะครับนะ ดูคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะ ใครเดินทางมาเที่ยวท่านี้ก็มาชมวัด นะครับซึ่งสร้างใหม่นะครับยังไม่มีอะไรนะครับ เพื่อการบำรุงพระพุทธศาสนา ผมก็มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับ10 วันก็เห็นอะไรสิ่งอัศจรรย์หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับปรากฏการณ์บนท้องฟ้าแต่ละท่านนะครับ จะเห็นอะไรไม่เหมือนกันนะครับบริเวณด้านหลัง ศาลานะครับ ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับ ก็มีญาติโยมมาถวายเนื้อที่จำนวน60 ไร่นะครับนะ ซึ่งก็อยู่ติดกับภูเขานะครับ ใครจะมา รักษาธรรมปฏิบัติธรรมก็ ขอ อนุญาตหลวงพ่ออะไรครับที่จะมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ก็ เรียนเชิญนะครับวัดไร่ภูธรรม จังหวัดเลยของเรานะ อำเภอภูกระดึงนะครับอันนี้ก็ บริเวณ ศาลาเรียกว่าศาลาแล้วครับ ก็มี
ได้ทุกคนว่า
หลวงพ่อสำเร็จนะครับ
ของ
อยู่บริเวณนี้นะครับ
คือโลกแมวไม่ต้องซับเนาะ นั่นแหละ แมวบ่มี
เลขบัญชี
เลขบัญชีกับบ่มีคือแม่
หลวงพ่อสำเร็จ นะครับสถานที่ผม อยู่ณที่นี่นะครับปฏิบัติธรรม
ก็บ่มีเป็นแม่บ้านก็บ่ได้
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ มาร่วมสร้างช่วยกัน ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ
บัญชีเราจะไปฝากของที่
ด้านหลังนะครับศาลานี้ก็จะมี
บัตรผมอยู่แก
ทางขึ้นเขาชมเขาแล้วครับไปดูหิน ที่
แม่เราใครเรา
อยู่ บริเวณ บนเขาครับ ลูกกลมๆลูกใหญ่ๆว่าจะร่วงจะไม่ร่วงครับตอนนี้ก็ผมจะ
ผู้จัดการซื้อบ่
พาทีมงานขึ้นไปนะครับขอตัดวิดีโอไว้เท่านี้ครับ คนไหนที่จะมาเที่ยวร่วมทำบุญก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ที่วัดไร่ภูธรรมนะครับ จังหวัดเลยของเรา ครับ
ช่างภาพ ยังดีเด้อฝนตกไหมนะ <laughs> ว่า ไปเลยผ่านนะ